สวัสดีนะครับเพื่อนๆมีโอนะฮะ วันนี้จะพาเพื่อนมาดูสาวๆคนไทยในเกาหลีใต้ทำงานถอนหอมนะครับ หรือในภาษาเกาหลีเรียกว่าหยางพานะเพื่อน ก็หัวหอมใหญ่บ้านเรานะครับ ไม่มีอะไรมาก ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องงาน จะมาแจ้งข่าวสารเพื่อนๆก่อนนะครับผมสำหรับคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะ คือหลายคนที่จะมาในประเทศเกาหลีใต้ช่วงนี้ไม่ว่าจะมาเที่ยวหรือมาอะไรก็ตามนะครับ ใครที่จะมาในช่วงนี้ถ้าเลื่อนได้เลื่อนไปก่อนนะครับ เปอร์เซ็นต์ผ่านยากมากนะครับ ยากจริงๆนะ เออพูดแล้วก็เศร้าเพื่อนช่วงนี้คนไทยในเกาหลีใต้ก็โดนจับไปเยอะมากนะครับ ไม่ใช่มีแค่ชาติไทยอย่างเดียวเพื่อน ก็จะเป็นกัมพูชาเวียดนาม คือแรงงานผิดกฎหมายที่อยู่ในประเทศเกาหลีใต้ โดนจับเยอะมากเลยนะครับผมช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะมาเที่ยวในประเทศเกาหลีใต้ช่วงนี้เปอร์เซ็นต์ผ่านยาก ให้เลื่อนไปเป็นประมาณเดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด นะครับ เพราะช่วงเดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะนะครับ เปอร์เซ็นต์ผ่านมันก็จะง่ายกว่านะ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบมานะ หลายคนมาเนี่ยผมทราบดีนะว่าต้องเอาเงินก้อนหรือว่าเงินเก็บมา เพราะฉะนั้นแล้ว ใจเย็นๆนะครับ ไว้เดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด ค่อยมานะครับ เปอร์เซ็นต์ผ่านมันก็จะง่ายกว่านะ เพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีที่เที่ยวอะไรเลยเพื่อน ในประเทศเกาหลีใต้นะครับ มันเป็นหน้าร้อนนะ เปอร์เซ็นต์น้อยที่จะผ่านจริงๆนะครับ ถอนหอมวันนี้ก็จะมีแต่สาวๆนะครับ ผมวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะฮะที่มาถอนกันนะครับ ก็จะมีผู้ชายบ้างแต่ส่วนน้อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นสาวๆทั้งนั้นเลยนะครับ อุณหภูมิวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศานั่นเพื่อน ถามว่าร้อนไหมก็ร้อนเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีลมนะฮะ งานก็ทำไม่ยากนะครับ ก็แค่ดึงหัวหอมขึ้นมาแล้วก็เอาตั้งไว้ข้างๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนมาเก็บใส่ถุง แล้วก็แผนกยกก็ยกเอาไปเก็บแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมาก ฝากถึงพี่น้องคนไทยที่อยู่ในเกาหลีใต้ช่วงนี้นะครับ ผมระมัดระวังตัวดีๆ ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ผมถ้าไม่จำเป็นอย่าออกไปสถานที่ที่มีความเสี่ยงนะครับ ช่วงนี้มีคนโดนจับไปเยอะมากเลย ผมก็เป็นห่วงพี่น้องคนไทยที่อยู่ในเกาหลีใต้มากเลยนะครับ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะเพื่อน อากาศร้อนๆแบบนี้แต่ละคนก็มีวิธีดูแลตัวเองที่แตกต่างกันนะครับ บางคนก็ซื้อพัดลมมาคล้องคอนะครับ มันจะมีพัดลมแบบคล้องคอนะ หรือไม่ก็จะเป็นร่มแบบนี้นะครับ เป็นร่มมีหมวกนะครับ ผมราคา เจ็ดพัน วอนเองนะครับ ไม่แพงเลย ส่วนในเรื่องของผิวหน้านะครับ ผมก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็หลายคนรู้จักดีนะครับ วีต้าครีมพร้อมส่งทั้งไทยและเกาหลีใต้นะครับ มีทั้งครีมกันแดด เซรั่มวีต้าเก้าสิบ แล้วก็ครีมวีต้าหน้าขาวกระจ่างใสนั่นเพื่อน โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ